ค่ะ
ใหญ่ๆพอที่บ้าน
ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
ว้า วันนี้นะคะ
หวาน
เราก็
กินปลาเผานะคะ
อยู่กันสี่คนห้าคนกับพนักงานคนใหม่นะคะ
เพิ่นกินแล้ว
คุณนะ มันกินเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพิ่นกินข้าวเป็นเวลาเด้
อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เลี้ยงตั้งแต่เมื่อวานกินไม่หมดนะทุกคน
มาเด้อข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
มันก็เป็นลายๆแบบกดโจก
น้ำจิ้มมันแซ่บแบบเลย
เช็ดเอา บอก โอ้คือตักข้าวมาหลายก็คือสิกินเบิดบ่แนมเบิ่ง
หลายค่อยก็หลายเนี่ย
ก็เป็นมัวมัว
ก็คือจังสิกินบ่เบิดนี่แหละ บ่ค่อยหิวนะ
มัน อืมมันไม่นิดอย่างนะ
อืม จน บ่ายสองบ่ายสามล่ะ
มาจ้า กินปลานะคะ ก็ต้องคิดถึงใครเนาะ
ย่าบอกว่าไงปุ๊
คิดถึงใครเนาะเดี๋ยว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 
ถึงโลก
อย่าเฝ้า เดี๋ยวจะเปิดโทรโฟนให้ เอฟ ซี ได้ฟัง เราก็ทำการได้ขออนุญาตย่าแล้ว ฟังฟังเลย
ย่าว่ายังไง
กินเลยจ้า
กินเลยจ้า
เพิ่นได้ไปเที่ยวเด้เพิ่นว่าหวานเนาะ
เดี๋ยวอีกอีกอันนึงอีกอันนึง
ไม่ทันรับเด็กกินหัวได้เลย
<laughs> บอกว่า ไอ้ทันไอ้ไม่ทันรับเด็กไม่เท่าไหร่บอกว่าแค่กินหัวได้เลยเหมือนว่า
มันคนละเรื่องกันเลยนะ
เว้าแบบ
คนละม้วน
เว้าแบบบ่เต็มเต็มปานใดนะ
กินหัวได้เลยว่าสันวะ
ยังเสียดายอยู่หัวมันน่ะ
หัวปลา
สิจงไว้ให้อยู่ดอก
มาจากตุ้มโฮม
หัวมันน่ะ
นี่คอยไปย่ำได้คอยอ่อนซ้อนคอยซื้อมาเห็นบ่นี่
อันนี้บ่
ผัวคอยว่าซื้อมาเมื่อแรงกับเมียงอีกคือกันปลาทู
อุ้ย
ยัง
ถ้าพวกไปอยู่ข้างบ้านก็อยู่กรุงเทพนะเขา ไปเก็บเอาสดๆเลยต้นละสิบบาท
เป็นไง บ้า
จริงไปเลือกเอาเลยจะเอาต้นไหน
อยู่บ้านนอนยี่สิบบาทก็ได้หลายอยู่เด้
นี่ก็ยี่สิบบาทสองหัวได้
อืม
ซื้อได้ซ้อนคอยเอามาค่ะ หลักของคอย
เอามา
ค่อยเอามาจากน้ำจิ้ม
เอาก็ตักน้ำจิ้มแหละจริง
หัวเหี่ยวปูหัวกระหล่ำบ่ หัวยัง
ไม่ผักใช้บรรดาปลูกนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
สลัดสลัด
สลัดมันบ่
สลัดแก้ว
ที่บรรดาปลูกตรงต้นเลยนั่นน่ะ
อืม
เมื่อคืนเนี่ยกินตัวนึงบ่ บอกภาษาปาได้
ให้กินนิดเดียวคือภาษาอะไรภาษาว่า เดี๋ยวกับภาษา ยากกินหัว
น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มเกลือบ่
น้ำจิ้มเขา
จิ้มเขา
เขาเป็นเมี่ยงนะคะ ก็ชอบ พักหนึ่ง
เมื่อวานค่อยกินสองคำไม่เมี่ยง
ย่าบ่อยู่คอยกินหัวเอง
อืม
กินหัวได้เลยแล้ววะ กระปุ้นกับกระปุ้นเย็น
บต้มน้ำลวก
โอ้ย พอกระเทิน
ถึงเวลากินเลย
ไม่เดียวมันคือ
มันเคิกเลย ร้อนใช้มือเลยนะคะทุกคนเราล้างมือแล้ว
อืม
แต่จะกินข้าวเจ้าใช้มือ
มันไม่มีแกงนะ
อืม
กินช้อนก็ไม่อร่อย
นี่ทำเมี่ยงปลา
ก็ทำแหม โอ้ยปูตา
ผู้สาว
ตาสวดเลย
สวด
ผู้สาวเก่งเข้า
ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย
เพิ่น
สวด
ทำข่าวสวดพี่น้อง
ภาษาอ้าไม่ได้อะปากเล็ก
ตามเลย
ผู้ใดจะเอาไปเป็นลูกไพ่คิดเบิ่งแล้วเบิ่งอีก
เนาะ เห็นคำเขาเขาก็ย่านล่ะ
ห้อย ถ้ามันแดดมันมันมันขึ้นมาได้หาบันไดมาเจอ ห้อยโพนใส่ลวด
ต้นไม้
ไปใส่ต้นไม้
เออ มันบอก เอาให้มันได้ต้นหนึ่งเลยให้มันมิดไปเลย
นั่ง อืม นั่งห้อยเลย นั่งห้อยโพน ตัวป้าสั่งไว้เขาเห็นแล้วสบายใจ แต่ตัวนั่นน่ะเขามีแต่ผู้หญิงบางเครื่องมันอาจจะบ่เหมาะในการปีน
อืม
ตั้งค่าไอ้เสือดีกว่า
เดี๋ยวเกิดมามาอีกแล้วสิ
อืมเดี๋ยวเกิดมาม่า มันบ่เหมาะ แล้วค่อยไปหับ เด็กนักเรียนกลับมา
เขาก็มาพอดีแล้ว
จะไปขนหญ้าคัดมอนออกมาขาย
ใครมาพอดี
คำว่าสั้น คำว่าสั้นจะถามมืออื่น
พวกเขา
ไม่ถึง
ถามมืออื่นค่อยค่อยค่อย
เหรอ
ค่ำมืดเขาเลย
ค่อยค่อยไปหับไปสิ
ถ้าเขาได้ไปเที่ยว
ไปเที่ยวสิเลย
เอาแต่ว่าไป สะพานเลาะฟังโค้งเลาะอย่างเลย
อืม
บ่
ไป
อืม
เขาจะว่าบ่
เรื่อยๆ
เอาก็ดูในคลิปเขาดิ
อืมไป
เอาเลย
อืมไม่บอกดูในคลิป
ค่อยบ่เห็นเนาะ
อืม
ข้อยก็ว่าจักแหละ
คลิปของเอ่อ ของ ย่าที่ลอยมา
อืม
บอก
สองคนเลยแล้วคู่เขานั่นแหละคนโยมคน นั่นแหละกับเสือ
ว่า
ปานเขาสิสะออนน้ำเพิ่นเขาไปนั่งรับลมอยู่ใต้หาดคน
เว้ย
บอกพื้นยาเชะ
ใครไม่อยู่โดนเมามอยไงโอ้ยพักไป
อืม โอ้ยปู่เอ้ย ปวดอ่ะ ทำเขาตาสวดอะไรวะ บ่สนนำไผ
อืม
เรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะเหนื่อยไปละ
อยากนอน
อืม
เมื่อเช้าที่เรามาก็หลับนะ
บ่
เราอยู่แก่ที่ที่
ไปส่งของ
เราก็รับงานโพดว่าเฮาน่ะนะนอนเพื่อสิหลับ
ไอ้เสือเด้อผู้หนึ่งรับง่ายข้นาด
โอ
รับคือโกนอีหลี
เฮาก็ นอนอยู่กับ
กินข้าวกับหยังจ้ะ
เอ้เมื่อคืนแอนกับป้ากินอะไรกัน
ฮะ จักเนื้อภาษาเจ้ากินข้าวกับหยังมื้อเช้า
เมื่อเช้าแกงปลา แกงปลาเหลือเมื่อคืน
เขาบ่กินแล้วมั้ง เขาอิ่มหรือเปล่า
ลุงเสือกินกับหยังล่ะ ปิ้ง ลุงเสือกินปิ้งปลาไหลนะ
ฮะกินปลาไหล
อืม
นี่เล่นเนื้อ
ไม่เนื้อมันไม่ได้เรียนมันกระดูก
เอาข้างเอาเอา คำตัดสวดอีกกันเด้อ สามคำแล้ว สองคำแล้ว
แปดคำอิ่มอยู่ลุงเสือว่านะบ่
คำที่สาม
แปดคำอิ่มเหรอ
อาหารมื้อเที่ยง เมนูลดน้ำหนัก กินได้
กินผักเยอะ
กินปลากินผัก กินได้
ตอนเที่ยงบ่เป็นหยังตอนเย็นบ่ตอนแลงบ่
ๆขนาดค่อยไปกินเย็นนั่นเลยยังขยัน
ตอนแรกจะกินได้แต่บ่ให้เกินห้าโมงแลง
นั่นล่ะ
อืม
แต่ห้าโมงแลงมันจะเฮ็ดเวียกวันเสาร์
เออ
กินที่สี่ทุ่มนอนเลยเหรอ
เพื่อสิฮอดงานเด้อ
อือ เข้าเฮือนเอาเข้าเฮือนทุ่มหนึ่ง
อืม
ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งสิ พวกก็เฮ็ดให้กินทาอยู่อั่นสี่ห้าโมงแลงเจ้าของประมาณในเมือง
แล่นไปกินข้าวก่อนจังมา
โยแม่ไปกินข้าวก่อนมันก็จะกินข้าวแล้วมันก็อยากจะนอน
ฮอดเฮือนแล้วบัดว่าสิมาเด้ติ
เออ
ปานนั้นแล้ว
เมื่อคืนก็ว่าจะลอยยันสว่างสว่างเย็นแล้วก็ไม่มีคนลอยแล้ว
บ่แม่นคำว่าแล้ววะ ร้อยจน มืดมันห้าโมงมามันเย็นเลย
อืม
มันอยากจะเข้าบ้านแล้ว
อากาศมันเย็นนะนะ
มันอยากจะเข้าบ้านแล้ว
แม่น
อืมพออากาศมันเย็นแล้วมันก็เลยแบบโอ๊ยหนาวละ ก็ยังว่าอันปีนี้ <laughs> จังซั่นว่าเด้อ คำที่สามโอ้ก็สิเดินได้เอ้าสิบนิ้วสิบนิ้วเพลงสิบนิ้ว คำยาวนอนจะไม่สนใจน่ากินเลยเนาะ
พอละมั้ง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เอาล่ะไปบ้าน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกินข้าวอย่างอร่อย
ค่ะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะนี่ก็สิบสิบเอ็ดแล้ว
สามคำแปดนาที
อืมก็ว่าเลย